เมื่อกี้อุ้มกันเยอะแยะเลยเมื่อกี้
ซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมนขี้ เบ่งกันอื้อเลยอื้ออื้ออื้อ โอ้โหคนขี้แตกเนาะ คนขี้แตก
ทำไมที่แต่ยังจริง
ซูเปอร์แมนขี้แตกใส่กางเกงก็หัวเราะ
มีด้วยเหรอป๊า
<laughs> อายแล้วน่ะรู้ว่าเขาถ่ายวิดีโอเอามือปิดหน้าอีก โอ้ขี้ก่อนขี้ก่อนขี้ก่อน อ่ะเบ่งอื้ออื้อเลยอื้อ อื้อไหม ได้ยินเสียงอะได้ยินเสียงพี่ก็เลยหันมา
ตกดาว
ดูตาดิทำไมตาเป็นไงวะ
เสร็จยัง เสร็จยังลูกตาไม่มีชั้นคร
ยิงกันไป
บ <laughs> เหมือนเลยชิ
ทำไมตัวยาวจัง
เหมือนเลยไหมลูก
เสียงอะไร
โอ้ยังยาวหนูอีกมือ
เสร็จยังอ่ะ เสร็จยังครับ เสร็จยังเอ่ย เสร็จหรือยัง ฮะ
เมื่อไหร่จะเล็บลิ้นอ่ะ
ดูก่อนดูตูดน้องก่อน